ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ เจ็ดจุดสาม นะครับ ญัตติด้วยวาจาของนายพุทธิพัชร์ ธันยาธรรมนนท์นะครับ เรื่องขอให้กรุงเทพมหานคร พัฒนาระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี ของกรุงเทพมหานคร ให้มีประสิทธิภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ เชิญท่านพุทธิพัชร์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติฝ่ายบริหารทุกท่านครับกับผมพุทธิพัชร์ ธันยาธรรมนนท์สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตยานนาวาขออนุญาตเสนอยติด่วนนะครับยติที่ท่านได้ระบุระบุไปแล้วนะฮะขออนุญาตท่านประธานขึ้นสไลด์ครับเริ่มเบลอรอนานไปนิดนึง นะครับ
เชิญครับ
รอมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะท่าน แซวแซว เชิญครับ จะไปเร็วๆนะครับเพราะว่ายังเหลืออีกประมาณหกยติที่ทุกท่านจะรอกำลังอภิปรายกันอยู่นะฮะ นะครับก็ขออนุญาตท่านประธานเข้าสู่สไลด์เลยนะครับขออนุญาตสไลด์ต่อไปนะครับ โครงการ ซี ซี ที วี ของกรุงเทพมหานครเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสิบ ในขณะนั้นยังเป็นช่วงต้นๆในการนำเทคโนโลยีการอัดข้อมูล เอช สองหกสี่ อาจจะงงมันคืออะไรมันคือการส่งข้อมูลผ่านระบบ Network ที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ ได้มีการจัดเก็บข้อมูลให้มันเล็กลง จึงทำให้สามารถที่จะส่งข้อมูลได้มากขึ้นเป็นระบบใหม่ก็คือ เอช สองหกห้า นะครับที่เอามาใช้กันซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็ไม่ได้ว่าใหม่นะฮะก็ถือว่านานแล้วแต่ด้วยความจำกัดของงบประมาณกรุงเทพมหานครนะครับประมาณปีละเกือบแสนล้านต้องเอาไปจ่ายหลายอย่างจึงทำให้ไม่สามารถที่จะอัปเกรดกล้อง วงจรปิดให้อยู่ในสภาพที่ทันสมัยแล้วก็พร้อมใช้ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่นะครับ ดังนั้นเนี่ยครับถ้ามีการอัปเดตกล้องตัวนี้ให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ระบบ เอ ไอ ก็เข้ามาเยอะมากที่จะสามารถทำได้ถ้าท่านไปต่างประเทศผมไปต่างประเทศมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับกล้องวงจรปิดเขาก็สามารถตรวจวิเคราะห์ตรวจจับได้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปคร่าวๆเร็วๆนะฮะสไลด์ต่อไปนะครับ ตัวนี้เราเป็นข้อมูลที่ได้มาจากตอนเราประชุมคณะกรรมการดิจิทัลนะครับซึ่งรายละเอียดเชิงลึกจะอธิบายให้ฟังในสไลด์ที่สองนะครับอันนี้คือสไลด์ที่หนึ่ง ถ้าท่านเห็นวงวงกลมสีแดงเนี่ย ท่านจะดูว่า Windows สองพันสิบหก เนี่ยคือ Windows ที่กำลังจะหมดอายุในสิ้นปีนี้นะครับแต่ท่านไม่ต้องตื่นเต้นนะครับเพราะกรุงเทพมหานครกล้องบางตัวยังใช้แค่ Windows เจ็ด อยู่เลยนะครับ และส่วนใหญ่ก็เป็น Windows สิบ ซึ่งตอนนี้ไม่อัปเกรดใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า มันล้าหลังมากๆนะครับ เว็บไซต์ เอช ที ที พี ก็ไม่รองรับนะครับ อันนี้คืออันดับแรกนะครับไปสไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากสำนัก เขาเรียกว่าสถาบันวิชาการความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์แห่งชาติ ระบุว่าการเข้าสู่ระบบของเว็บไซต์ในกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ย ถูกแฮกเกอร์เข้ามาแฮกเป็นจำนวนมากและง่ายมากนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเชิงลึกผมจะอธิบายต่อไปนะครับไปเร็วๆนะฮะ สไลด์ต่อไปครับเนี่ยฮะ ระบบแจ้งเหตุเนี่ยก็กลายเป็นช่องทางที่ผู้ไม่หวังดีอาจจะส่งข้อมูลปลอมมาได้เพราะว่าเราเปิดกว้างนะครับก็เป็นไปได้แล้วก็ต้องมีการคัดแยกคัดกรองคัดแยกข้อมูลซึ่งไม่มีการเข้ารหัสรับตำแหน่งส่งว่ามาส่งมาจากไหนเนื้อหาแจ้งเหตุยังไง นะครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ อันนี้คือการเปิดเซิร์ฟ นะครับการเปิดพอร์ตที่มีจำนวนมากเกินความจำเป็นนะครับมันก็เหมือนหน้าต่างฮะยิ่งท่านเปิดหน้าต่างมากก็จะทำให้ สามารถที่จะเข้ามาจู่โจมท่านได้มากขึ้นกล้องวงจรปิดเนี่ยมีหลายทิศทางนะฮะมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียเขาอาจจะเอากล้องไปทำในสิ่งที่ไม่ดีหรือเอาไปทำในสิ่งที่ดีก็เป็นไปได้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้หลักๆของเราเนี่ยก็คือการโจมตีจากแฮกเกอร์ได้ในการ แฮกข้อมูลเพื่อไปสอดแนมการทำงานของกล้องแล้วเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดีหรือโจมตีระบบบริการออนไลน์ถ้าต่อไปการเปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรกรุงเทพมหานครใช้ระบบเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยเขาอาจจะเข้ามาแฮกข้อมูลแล้วเปลี่ยนไฟแดงตลอดเวลากระพริบกระพริบเหมือนในหนังต่างประเทศก็ได้นะฮะ เพราะตอนนี้กทมยังไม่ได้ไปถึงระดับนั้นนะครับความอัจฉริยะยังไม่ถึงนะครับไปต่อนะครับ เรื่องของคุณลักษณะซอฟต์แวร์ผมก็มีตารางเปรียบเทียบให้เห็นชัดนะครับว่าซอฟต์แวร์ตัวที่กทมใช้อยู่ตอนนี้มันเป็นรุ่นเก่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Windows เจ็ด นะครับซึ่งตอนนี้ปัจจุบันมันไปถึง ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ไปไกลแล้วนะฮะไปไกลมากๆการบีบอัดเทคโนโลยีก็ยังล้าหลังยังเป็นกล้องไฟขนาดใหญ่การส่งข้อมูลภาพออกไปก็ยังไม่รองรับเกิดกล้องพังเนี่ยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่วิ่งไปหลังกล้องไอตัว memory mem กล้องก็อยู่ข้างหลังแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไปติดตั้งสมัยนั้นเอาเอาตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ วี อาร์ หรือตัวอะไรที่มันไป memory ฮะไปเก็บไว้หลังกล้องเขาก็เห็นหมดนะฮะ มันก็พังสิครับไปตากแดดตากฝนอย่างนั้นมันก็เสียทำไมเราไม่เป็นระบบ network พอมันพังมันก็มี automatic ในการ change network เพื่อจะเปลี่ยนเข้าสู่เครื่องสำรองได้นะครับการสลับการทำงานโดยอัตโนมัติทุกวันนี้มันไปไกลมากนะฮะตอนนี้ก็กล้องกทมหลายอย่างที่ยังไม่รองรับนะครับไปต่อครับสไลด์ต่อไปครับ ในนี้เราก็ยังมีการวิเคราะห์ภาพวิดีโอต่างๆที่เป็นระบบจับหน้าจับทะเบียนรถวิเคราะห์ได้ว่ารถคันนี้เป็นรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์มีกี่คันรถยนต์มีกี่คันรถอะไรมีกี่คัน แต่กทมตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับเพราะกล้องส่วนใหญ่อยู่ขณะกล้องส่วนใหญ่ของกทมเนี่ยมีความชัดอยู่ประมาณ สามแสน พิกเซลนะครับไม่ใช่สองล้านหรือห้าล้านนะครับ ประมาณ สามแสน เป็นหลักนะฮะไปต่อนะครับ อย่างนี้ให้ดู อันนี้ก็เป็นข้อมูลการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆที่ยังไม่รองรับนะครับไปต่อนะฮะ นี่นี่คือตัวอย่างนะครับ เวลาเราตรวจจับคนที่จะเดินเข้ามาในหน่วยงานข้าราชการ หรือเดินเข้ามาในกลางคืนแล้วก็สามารถแยกวิเคราะห์ต่างๆได้นะฮะไปต่อครับ อันนี้คือแยกชนิดรถนะครับ ที่เมื่อกี้ได้เกิดได้ได้เกริ่นไปนะฮะการใช้กล้องบนนี้มันก็สามารถนับป้ายรถเมล์นับรถเมล์ที่สามารถวิ่งมาได้ แจ้งเตือนฉุกเฉินรถพยาบาลรถกู้ภัยต่างๆนะครับ ไปต่อครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้เราเบลอหน้าไว้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นการคุ้มครองตามพรบ พี ดี พี เอ นะครับ แล้วก็เป็นการคุ้มครองพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ เพื่อให้สามารถเข้าถึงและใช้งานตรวจจับว่าวันนี้เรามีทุนจีนหรือมิจฉาชีพเดินตามถนนยังไม่เกรงกลัวกฎหมายหรือไม่หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับรถที่ขับขี่บน ทางเท้า ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ ยังขับขัดฝ่าฝืนอยู่ดี เพราะส่งจดหมายไปก็ไม่มาจ่ายนะฮะผมว่ามันน่าจะไม่มาจ่ายไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ ไปต่อนะครับ เปรียบเทียบการบำรุงรักษานะครับ อายุการใช้งานเนี่ยที่กทมใช้อยู่มีมากกว่า สิบห้า ปีแล้ว ในปัจจุบันบางตัวตกรุ่น บางตัวเลิกผลิต ไม่มีอะไรการซ่อม สุดท้ายก็ไปเปลี่ยนแค่ไอ้กล้องเลนส์ข้างหน้าเพื่อให้มันดีขึ้นนะครับ แต่ที่เหลือยังเหมือนเดิม เทคโนโลยีก็ไม่มีการอัปเดต ระบบการปฏิบัติการของแม่ข่ายเนี่ยก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ สองพันแปด ซึ่งเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่า สองพันสิบหก กำลังจะหมดอายุนะฮะ แต่ตอนนี้ยังเป็น สองพันแปด กับ สองพันสิบสอง อยู่เลย ซึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยหยุดให้บริการแล้ว และเป็นช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่ไม่รับรองฟังก์ชันใหม่ๆในปัจจุบันนะครับ ซึ่งตัวใหม่เนี่ยถ้ามันเป็นอัปเกรดใหม่มันก็จะได้ Windows ที่ดีขึ้น ก็เป็นรุ่น สองพันยี่สิบห้า ที่ดีขึ้นนะครับ การออกแบบของระบบเนี่ยใช้ระบบแม่ข่ายจำนวนมากในระบบนะฮะ แต่ถ้าท่านอัปเกรดก็ให้มันดีขึ้น สามารถใช้ระบบแม่ข่ายที่มีการจำนวนที่น้อยลง ซี พี ยู ที่น้อยลงนะครับ การจัดเก็บดีขึ้น ทำไมผมต้องพูดแบบนี้ เดี๋ยวตอนหลังผมจะสรุปให้ฟัง ผมไม่ได้มาให้ท่านจะต้องมานั่งเปรียบเทียบต้องมานั่งเปลี่ยน หรือมาขายของท่านอะไรแน่นอน ท่านไม่ต้องห่วงนะฮะ แต่ผมจะให้ทำให้ท่านรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดเพราะอะไรนะครับ ไปต่อครับ การกำหนดการบันทึกของกล้อง บันทึกได้แค่เจ็ดวันนะครับ แต่บางแต่ส่วนใหญ่ถ้าเจ็ดวันมันก็แป๊บเดียวอ่ะท่านถ้าท่านไปแจ้งความว่าท่านจะกลับมากว่าจะเข้าหน่วยงานราชการ หมดเวลาแล้วครับ กล้องหมดบ้างกล้องเสียบ้างนะครับ การประมวลผลก็ล่าช้านะครับ การจัดการระบบที่มีความเสถียรภาพการสลับการทำงานก็แย่นะครับ การบำรุงรักษาก็เสียแต่ค่า เอ็ม เอ นะครับ ทุกวันนี้เราจ่ายแต่ค่า เอ็ม เอ ปีละเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปแจ้งกันทีหลังนะ ไปต่อนะครับ นอกจากกทมยังมีกล้องรุ่นเก่าที่เป็น Day one นะฮะ เป็น Day one ที่ยังเป็นกล้องที่มีความละเอียดต่ำ ประมาณ สามแสนสี่หมื่น นะครับ ไม่ถึง หนึ่งล้านพิกเซลนะครับ ซึ่ง มีเยอะมากนะครับ แล้วก็มีความละเอียดของกล้องเนี่ย น้อยมากนะครับ แต่จริงๆแล้วกล้องพวกนี้มันชำรุดบ่อย แล้วก็มีคุณใช้งานแค่ สิบห้า ปี ซึ่งตอนนี้มันน่าจะเกินแล้วส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนทีอาจจะต้องใช้เงินมหาศาล สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือสไลด์ต่อไปครับ นี่คือกล้อง ดี วัน นะครับซ้ายมือเห็นไหมฮะท่านเห็นอะไรมั่ง ถ้าไม่รู้ว่าเสื้อเขียวก็คงไม่รู้ว่าบริษัทอะไรใช่ไหมฮะแต่ขวานี่เห็นชัดยันป้ายทะเบียนเลยนะมันต่างกันเยอะนะ นะครับไปต่อครับ นี่ขนาดแค่ไซส์สองล้านนะกล้องบางที่ถ้าเป็นกรุงเทพชั้นในบางจุดนี่เป็นห้าล้านไปแล้วนะ นะครับไปต่อนี่ฮะกล้องดูนะฮะ อ่าโอเคให้เห็นภาพก่อนนะครับ อ่าต่อไปครับ งบบำรุงรักษา เราไม่อยากจะมาแตะตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ถ้าไม่ซ่อมเล็กก็ต้องซ่อมใหญ่แต่งบบำรุงรักษาเนี่ยคิดเป็นประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ล้านบาททุกปี โดยคิดจาก แปดเปอร์เซ็นต์ ของงบลงทุนนะครับคือหมื่นล้านจากเริ่มแรกกทมเนี่ยมีการลงทุนโครงการ ซี ซี ที วี มาเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว งบลงทุนรวมๆเนี่ยกันที่ประมาณหมื่นล้านบาทของทุกๆปีของกทมจึงมีค่าบำรุงรักษาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของงบลงทุน โดยงานบำรุงรักษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแปดร้อยล้านบาทเนี่ยแยกออกเป็นอย่างนี้นะฮะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือกล้องที่ติดตามแยก นะครับโดยปัญหาก็คือฮาร์ดดิสก์ที่ผมบอกอะตัว เอ็น วี อาร์ ที่มันเสียบ่อยรวมไปถึงตัวกล้องประมาณห้าร้อยยี่สิบล้านบาทที่ตรงนี้ต้องซ่อมทุกปีนะครับส่วนที่สองก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนของห้อง control ตามสำนักงานเขตเซิร์ฟเวอร์ล่มมั่งอะไรมั่งเซิร์ฟเวอร์ down มั่งเพราะมันเก่าฮะ ประมาณอีกสองร้อยล้านบาททุกปีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น network นะฮะ ที่มีปัญหานะครับอีกประมาณแปดสิบล้านบาท ทำไมงบประมาณเราหมดไปกับแบบนี้ฮะ ไปต่อครับ หากมีการลงทุนปรับเปลี่ยนกล้องวงจรปิดที่มีความละเอียดต่ำนะครับเป็นกล้องที่มีความชัดเอาแค่สองล้านพอไม่ต้องเยอะ ราคาตามกรมบัญชีกลางอะไรก็ได้นะครับจากข้อมูลปัจจุบันมีกล้องประมาณ สามหมื่นแปดพัน ตัวนะอันนี้แค่ใส่ สามหมื่น ใส่น้อยๆไปหน่อยนะ ซึ่งคิดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกล้องทั้งหมดที่ต้องมีการบำรุงรักษาทุกปี กล้องสองล้านพิกเซลราคากล้องอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับตามราคากรมบัญชีกลางจะใช้งบประมาณในการลงทุนอยู่ที่หกร้อยหกสิบล้านบาท การปรับห้องการควบคุม control ในแต่ละเขตอาจใช้งานเพิ่มเพิ่มอีกสักประมาณพันล้านเลยอะตีเยอะๆไว้นะฮะตีเผื่อๆไว้รวมการลงทุนการเปลี่ยนกล้องในวัน และห้องควบคุมในแต่ละเขตที่ต้องมาใช้เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาททำไมต้องมีแต่ละเขต บางเขตไม่มีนะอย่างเขตผมไม่มีเวลาผมจะไปขอกล้องทีผมต้องวิ่งไปเขตอื่นนะแต่บางเขตที่มีก็มีหลายเขตศูนย์กลางของกทมก็เห็นแต่คนคนธรรมดาจะไปขอมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคนจะไปขอสถานีตำรวจก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ไปต่อนะฮะ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบบำรุงรักษากล้องห้าร้อยยี่สิบล้านบาทเป็นวงเงินประมาณสองร้อยหกสิบล้านบาท งบรักษาห้องควบคุมสองร้อยเมื่อกี้ที่ผมบอกไปแล้วรวมเป็นสี่ร้อยสิบล้านบาทต่อปีนะครับ รวมระยะเวลาติดตั้งช่วงรับประกันซึ่งกล้องใหม่ทุกวันนี้เขารับประกัน สองถึงสาม ปีมีแน่นอน ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาทที่ท่านไม่ต้องเสียทุกปี หลังจากนั้นสามปีคิดค่าบำรุงรักษาแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาทเป็นเงิน หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด ล้านบาทจากเดิมที่บำรุงรักษาตัวนี้ต้องจ่ายถึงสี่ร้อยหกสิบล้านบาททำให้กทมประหยัดลงถึง สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาทต่อปีนะครับ หายไปเยอะไหมฮะ หายไปเยอะนะครับ อันนี้คือ เบื้องต้นที่ผมอยากจะให้ดูว่าทำไมเราต้องทำ สิ่งนี้มันทำให้กทมช่วยลดงบประมาณลงไปเยอะ ขออนุญาตท่านประธานขึ้นสไลด์ที่สองครับ เป็นสไลด์ที่ผมได้รับมาจากการประชุมคณะกรรมการดิจิทัล เอ็น ซี เอส เอ สกมช ย่อมาจากสำนักวิชาการความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์แห่งชาติ ได้เข้ามาที่กรุงเทพมหานครและหารือเรื่องการป้องกันการเฝ้าระวังการโจมตีจากหน่วยงานของกรุงเทพมหานครที่โดนโจมตีนะครับ สไลด์ต่อไปครับ ลับมาก ลับมากนะ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้อยากให้ทุกท่านได้เห็น ผมว่าคนส่วนใหญ่
ข้อมูลเปิดเผยได้ไหมครับท่านพุทธิพัฒน์ท่านต้องระวังนะครับ
เปิดเผยได้ครับ ครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นความจริงครับ แล้วก็มีการบันทึกการประชุมในห้องคณะกรรมการ ทั้งหมดครับ ขอบคุณท่านประธานที่เป็นห่วงครับ สไลด์ต่อไปครับ ท่านอาจจะมองไม่เห็นว่าตัวเล็ก เราตั้งใจครับ สีแดงๆที่ท่านเห็นเป็นแถบเนี่ย คือโดนแฮ็กระดับแอดมิน สิบเก้า ระบบของหน่วยงานในกรุงเทพมหานคร ไม่ต้องดูว่ามีอะไรนะฮะ อย่าพยายามส่อง สีแดงเนี่ยคือ สิบเก้า ระบบระดับแอดมินคือปฏิบัติการได้หมดเลยนะครับ ทำได้ทุกอย่างในท่านที่แอดมิน สีเหลืองเนี่ยคือระดับ user เขาแฮ็กเข้าไปได้นะฮะ มีจำนวนที่เข้ามาแฮ็กถึง สองหมื่นเจ็ดพัน account นะฮะ ไปต่อครับ นี่นะฮะ ข้อมูลทุกอย่าง อันนี้ก็เหมือนกันที่ผมบอกว่ามันเป็น Windows Windows ตัวเก่านะครับ ไปเร็วๆครับ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปทัน นี่นะฮะ อันนี้ก็แฮ็กง่ายนะครับอย่างที่ผมบอกครับ มันไม่ซับซ้อนนะฮะ จริงๆมันตอนนี้ทุกวันนี้มันมีระบบ Face ไอ ดี เป็นระบบสองชั้นแล้ว หรือเป็นระบบใดๆก็ได้ที่มันสามารถป้องกันไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้นะ ไปต่อครับ นะฮะ ที่อันนี้คือข้อมูลที่มาจากสถาบันความมั่นคงทางไซเบอร์แห่งชาติเลยนะฮะ ไปต่อครับ นี่ที่ผมพูดไว้ เปิดไว้เยอะเห็นไหมพอเปิดไว้เยอะ สามพันสามร้อยแปดสิบแปด พอร์ต พอร์ต สามพันสามร้อยแปดสิบแปด สำหรับ อาร์ พี ดี เนี่ยฮะ อาร์ ดี พี เยอะนะฮะ มันก็จะมีปัญหาที่เขาสามารถเข้ามาได้นะครับ เราก็มีวิธีการแก้ไขไว้ให้ท่าน ว่าท่านทำยังไงให้มันหายนะครับ ไปต่อครับ นะฮะ เราต้องมีเครื่องมือเติมเข้าไปให้มันดี ให้มันอัปเกรดให้มันปลอดภัยไปต่อครับ อ่า คำแนะนำ ข้อที่หนึ่งครับ กรุณาอัปเดตซอฟต์แวร์และระบบอยู่เสมอ หลีกเลี่ยงการดาวน์โหลดและติดตั้งซอฟต์แวร์ละเมิดลิขสิทธิ์ พวกนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิดเขาเข้ามาหาท่าน ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือระบบราชการ เขาอาจจะมาปล่อยเว็บพนันออนไลน์ หรือปล่อยภาพไม่ดีภาพอนาจารมาบนหน้าเว็บกทม หรือหน่วยงานต่างๆ ซึ่งหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเรามีพอร์ตเยอะมาก เขาไปหลุดแค่จุดหนึ่งเราก็เสียหายแล้วนะครับ ต้องมีการสำรองข้อมูลอย่างปลอดภัยนะครับ ในการ backup ทั้งหมดนะครับ มีการยกระดับความปลอดภัยด้วยการยืนยันตัวตนสองขั้นตอน นะครับ มีการแต่งตั้งการเสริมบทบาทของ ดี พี โอ และ ซี ไอ เอส โอ นะครับ การตั้ง เอส โอ ซี นะครับ ตลอดจนตรวจสอบและวิเคราะห์กิจกรรมในเครือข่ายอย่างสม่ำเสมอ นี่คือสิ่งที่เขาเตือนมานะครับ การจัดหาความเสี่ยง การจัดการในการใช้ เอ ไอ อย่างมีจริยธรรม ส่งเสริมการใช้รหัสผ่านที่ปลอดภัย นโยบาย Zero Touch นะครับ มีการกำกับดูแลคัดเลือกบริษัทที่มีประสบการณ์ มีความสามารถในความปลอดภัย เพื่อมาดูแล ไม่ต้องอ่านเยอะ เอาสั้นๆแค่นี้นะครับ คร่าวๆก็คือว่า สิ่งที่เขาสรุปนะครับ อยากจะบอกว่า จากรายงานของสกมช ต่อระบบกรุงเทพมหานคร จะเห็นว่าด้านความมั่นคงทางไซเบอร์อยู่ในระดับวิกฤต โดยเฉพาะระบบ ซี ซี ที วี ของกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นการใช้โปรแกรมที่มีอายุให้บริการ อาทิเช่น Windows เจ็ด สิบ ไม่เกิน สิบหก แล้วก็ยัง สิบหก อีกเยอะนะครับ สอง ก็คือการใช้เว็บแอปพลิเคชันที่ผ่านสื่อการสื่อสารแบบ เอช ที ที พี ที่ตอนนี้ไม่มีใครใช้กันแล้ว เพราะมันไม่ปลอดภัยนะครับ ลำดับที่สามคือการเปิดพอร์ตที่ไม่จำเป็นที่ใช้งานเต็มไปหมด ซึ่งเหมือนกับการเปิดประตูหน้าต่างไว้รอบบ้าน ให้ผู้ร้ายแอบเข้ามาได้อย่างง่ายๆนะครับ อย่างที่สี่ก็คือข้อมูลที่ใช้ user password หลุดให้ใครก็ได้ user password นี้สามารถนำไปใช้งานเข้าสู่ระบบได้จริงนะครับ ทั้งนี้ความมั่นคงทางไซเบอร์ถือเป็นหนึ่งใน สิบหก แนวทางการพัฒนาที่สำคัญของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์แห่งชาติ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สาม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมา อาจจะมีไปแตะอย่างอื่นบ้าง แต่อยากจะเห็นว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงวิกฤต นะครับ ซึ่งถ้าเป็นไปได้ อยากจะให้เห็นถึงความสำคัญและความปลอดภัย ทั้งข้าราชการที่ทำงาน ทั้งประชาชนที่ต้องใช้แพลตฟอร์มนี้ รวมถึงการเข้าถึงและการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ ขอบคุณท่านประธานครับ ขอบคุณฝ่ายบริหารทุกท่านครับ
ครับจะมาเอ่อเชิญท่านกิติพงศ์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมกิติพงศ์ รวยฟูพันธ์สมาชิกสภาเขตทุ่งครุขออภิปรายเสริมญัตติของท่านพุทธิพัฒน์ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ก็นิดเดียวครับอย่างที่ทุกท่านทราบครับว่า อย่างกรณีพวกเรานี่เป็นสกเวลาเกิดเหตุประชาชนร้องเรียนมา เราก็มักจะบอกครับว่าให้ไปติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแน่นอนสิ่งแรกเขาต้องไปที่สถานีตำรวจเพื่อเอ่อไปขอ แจ้งบันทึกแจ้งความก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เจอบ่อยมากก็คือ ซอยนั้นไม่มีกล้อง นะครับ ถนนเส้นนั้นกล้องไม่ครอบคลุม ก่อนหน้านี้ครับสมาชิกท่านอื่นเคยได้อภิปรายไปแล้วว่าในงบประมาณปีต่างๆที่ผ่านมา เรามีความรู้สึกว่า งบประมาณของกรุงเทพมหานครโดยสำนักการจราจร มีจำนวนกล้องไม่เพียงพอณวันนี้ครับเรายังไม่ได้อภิปรายเรื่องร่างงบประมาณแต่ก็ดูคร่าวๆแล้ว คิดว่าปีนี้ก็ไม่ต่างกับปีเดิม ไม่เพียงพอ นี่เรื่องที่หนึ่ง ส่วนเรื่องที่สองเรื่องระบบครับ อย่างที่เมื่อกี้ท่านพุทธิพัฒน์ขออนุญาตเอ่ยนามพูดถึงเรื่อง compression ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ สองสี่หก สองสี่ห้า ผมคิดว่ามีประเด็นหนึ่งที่ยังต้องพูดกันอยู่ ก็คือเรื่องระบบโครงข่าย ถ้ามีในอนาคตมีกล้องมากกว่านี้ แบนด์วิดท์ที่ใช้ก็ต้องมากกว่านี้ เพียงพอไหม ถ้าไม่เพียงพอท่านประธานจำได้ไหมครับ ก่อนหน้านี้ที่เมื่อกี้ของท่านสุทธิชัยพูดไป เรื่องของสถานศึกษา นะครับ เรื่องเช่าผมเรียกว่าสายสัญญาณแล้วกัน ก็ไม่ก็มีปัญหาอีก นะครับ นอกเหนือจากนั้น อาทิตย์หน้าผมเองก็มีได้ยื่นญัตติไปแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตฝากประธานท่านประธานไปถึงฝ่ายบริหาร เกี่ยวกับเรื่องสำนักดิจิทัล ซึ่งเดี๋ยวก็คงมีการบรรจุญัตตินี้ไว้ หลาย ๆ อย่างครับสำนัก การจราจร นะครับ อาจจะไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญมาก สำนักการศึกษาสำนักการโยธาเมื่อต้องใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ แต่แน่นอนครับ พวกท่านเป็นหน่วยงานที่กำกับก็เป็นหน้าที่ท่าน เพียงแต่ว่าวันนี้โชคดีครับ ที่ในผู้บริหารชุดนี้เนี่ยเรามีสำนักดิจิทัลเกิดขึ้น อาทิตย์หน้านะครับ อาจจะมีการพูดคุยเรื่องนี้ ว่าถ้าท่านไม่ถนัด ท่านเป็นผู้ใช้ก็ควรให้หน่วยงานที่มีความชำนาญเป็นผู้จัดหามาให้ เพราะเมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่อง face recognition หรือจะเป็นพูด buzzword อย่างที่เรียกว่า เอ ไอ ที่ทุกคนพูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใช้บันทึกหน้า ของบนถนนของน้องๆที่เข้าออกในโรงเรียน หรือแม้แต่วันนี้ครับ ตอนที่เราเปิดสภากันปีแรกๆ ถ้าท่านประธานจำได้ มีคนนอกใครก็ไม่รู้เดินเข้ามา เข้ามาถึงในห้องนี้ได้ แต่ถ้ามี face detection อย่างน้อยมันก็ช่วย นะครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงว่า มันไม่ได้เป็นแค่ของสำนักจราจร ไม่ได้เป็นแค่เรื่องกล้องวงจรปิด นะครับ เราคงต้องมีการพูดคุยและบูรณาการทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นกล้องในกทมทั้งหมด ในสถานศึกษา ในอนามัย ในโรงพยาบาล รวมถึงในสภาแห่งนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
จะมีสมาชิกท่านใดซักถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับเชิญฝ่ายบริหารครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติครับก่อนอื่นขอขอบคุณ ญัตตินี้นะครับที่ ชี้เห็นของปัญหาของการ ข้อจำกัดของระบบ ซี ซี ที วี ของกรุงเทพมหานคร ก็ทุกอย่างที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายมาก็เป็นความจริงครับก็ทีนี้เราต้องมาฝ่ายบริหารก็ไม่ได้นิ่งนอนใจผมขออนุญาตท่านประธานขึ้นสไลด์นะครับ
เชิญครับ
คือปัญหาของเรื่องระบบ ซี ซี ที วี ของกรุงเทพมหานครน่ะคือเราเก่า แล้วก็จำนวนไม่เพียงพอนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่ทุกคนรับทราบกันนะครับกล้องของเรามี ประมาณทั้งหมดเนี่ยมากกว่า หกหมื่นห้าพัน กล้อง ก็เป็นรุ่นเก่าครับอายุมากกว่า สิบแปด ปีกล้องดิจิตอลเนี่ย แยกเป็นสองตัวนะครับกลุ่มอนาล็อกนี่คือเก่าแล้วภาพไม่ชัดเลยอย่างที่เห็นที่ท่านสมาชิกได้แสดงจอมาก็เห็นภาพอยู่มีมากกว่าครึ่งคือ สามหมื่นสามพัน ตัวนะครับส่วนกล้องดิจิตอลเอง นะก็เป็นกล้องที่ มีอายุมากกว่า แปด ปี นะก็มากกว่าครึ่งเช่นเดียวกันคือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กล้องเกือบเกือบ สองหมื่น กล้องที่ยังอยู่สภาพ เก่าอยู่นะครับซึ่งปีที่ผ่านมางบ หกแปด เนี่ยปีที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยก็ต้องขอบคุณทางสภาที่ได้อนุมัติงบประมาณมาให้เราเปลี่ยนกล้องทดแทนเข้าไปเป็นกล้องดิจิตอลรุ่นใหม่สองล้านพิกเซลเนี่ย สองพันเก้าร้อย กล้องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหน้าถัดไปโดยสรุปปัญหาคือของเรื่องนี้ขอหน้าถัดไปครับ อ๋ออันนี้เป็นเรื่องภาพรวมนะฮะซึ่งวันนี้ก็มีปัญหาเดิมคือปัญหาเชิงโครงสร้าง คือเราดูระบบเรื่องของกล้องเนี่ยเราดูแค่ตัวกล้องเดียวไม่พอ เพราะกล้องเป็นส่วนหนึ่งก็มีอนาล็อกดิจิตอลความคมชัดเป็นอย่างไร เรื่องที่สองคือเรื่องของซอฟต์แวร์ด้วย ว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการอ่านกล้องไปใช้ประโยชน์ประมวลผลเนี่ยเป็นอย่างไร ตัวอีกตัวนึงคือคือ network การเชื่อมโยงข้อมูลรวมไปถึงเซิร์ฟเวอร์ตัว Data ที่เก็บ โครงสร้างของกทมเนี่ยเป็นโครงสร้างที่ปะผุขึ้นมา คือค่อยๆทำไปเรื่อยๆแปะไปเรื่อยๆไปทำให้โครงโครงโครงสร้างเครือข่ายเราเนี่ย ใช้ประโยชน์อย่างไม่มีประสิทธิภาพก็เรียกเป็น fragment คือคือกระจายหลายศูนย์เนี่ยทำให้งบประมาณในการบำรุงรักษาเนี่ย ใช้งบประมาณสูงมากนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นที่เราสิ่งเราจะปรับปรุงขึ้นมาเดี๋ยวขอหน้าต่อไปครับ สิ่งที่เราจะทิศทางที่จะเดินดำเนินการต่อคือกล้องทดแทนอนาล็อกเนี่ยอันนี้เราก็ใช้แล้วถ้าเรามีงบประมาณเท่าไหร่ก็ทยอยเปลี่ยนเป็นกล้องดิจิตอลรุ่นใหม่นะครับก็มีกำหนดมาตรฐานละอย่างน้อยสองล้านพิกเซลนี่เป็นมาตรฐานนะครับยกเว้นถ้าเป็นกล้องที่ต้องการอ่านป้ายทะเบียน real time เป็นกล้อง แอล พี อาร์ ก็จะห้าล้านพิกเซล ขึ้นมาเป็นมันกล้องจะมีสองมาตรฐานที่เรากำหนดไปแล้วนะครับกำหนดมาใหม่เนี่ยเพื่อให้เวลาการซื้อทดแทนเนี่ยได้มีมาตรฐานเดียวกันนะครับข้อมูลกล้องพวกนี้ก็สามารถไปใช้โปรแกรมประมวลผลต่อได้นะครับ ไปหน้าถัดไปครับ ในกลุ่มกล้องดิจิตอลเดิมที่มีอายุมากเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องดิจิตอลที่รุ่นใหม่นะครับ การบันทึกภาพนี้ต้องดู ระบบบันทึกภาพ เอ็น วี อาร์ ดี วี อาร์ ของ ดี วี อาร์ ของเก่านี่ก็เปลี่ยนนะอาจจะใช้เป็น เอส ดี card แทนหรือเชื่อมเข้ามาเป็นเซิร์ฟเวอร์เข้ามานะครับอันนี้ก็เพื่อบริหารจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษานะครับในระยะยาวด้วยขอหน้าถัดไปครับ ส่วนเรื่องการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการประมวลผลภาพเนี่ยก็มี สอง ลักษณะ อย่างที่ผมเรียนว่า เอ ไอ ที่ประมวลผลที่ตัวกล้องเลย กรณีต้องการ speed ในการคำนวณต้องการ real time capture ภาพจับได้ทันที อย่างเงี้ยกล้องก็แพงขึ้นหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เราใช้ซอฟต์แวร์ที่หัวกล้อง การเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณขอเป็นหน้าสไลด์หน้าถัดไปครับ ซึ่งกล้อง หกหมื่น กว่าตัวที่เรามีเนี่ย นะเราไม่จำเป็นต้องใช้ เอ ไอ หัวกล้องก็ได้ กรณีที่ต้องการทำ post processing คือกรณีออกใบสั่งทีหลังไม่ต้อง real time อย่างนี้ก็ใช้ เอ ไอ มาประมวลผลภายหลังได้ ซึ่งเราจะใช้กล้องตัวไหนเข้ามาประมวลผลก็ได้นะครับ ตอนนี้ซึ่งกทมก็มีอยู่แล้วหนึ่งร้อยสิบนะครับ หมายความว่าเราสามารถประมวลผลร้อยกล้องในตำแหน่งไหนก็ได้ ที่อยู่ในเครือข่ายเรานะครับ ขอหน้าต่อไปครับ อันนี้ทั้งหมดที่สิ่งที่เขาทำเนี่ยหนึ่ง สอง สามก็คือ หนึ่ง คือเปลี่ยนกล้องอนาล็อกเป็นกล้องดิจิตอลสองเปลี่ยนกล้องดิจิตอลรุ่นเก่านะให้เป็นกล้องดิจิตอลรุ่นใหม่ที่มีมาตรฐานนะครับ สามคือการใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ เข้ามาช่วยทั้งหัวกล้องเอง ทั้งที่ ซอฟต์แวร์ เอ ไอ ไว้ประมวลผล processing post processing เองนะครับ รวมถึงการ ข้อที่สี่เนี่ยคือการเชื่อมกล้องจากภาคเอกชน พวกถนนสายสำคัญเนี่ยหลายๆครั้งหลายๆที่พื้นที่เนี่ยเอกชนมีกล้องที่ดีอยู่แล้วนะเป็นการประหยัดงบประมาณของเรา ก็ทำแพลตฟอร์มในการสามารถเรียกดูกล้อง ของภาคเอกชนหรือของหน่วยงานอื่นๆเช่นตำรวจเนี่ยเข้ามาร่วมกันนะครับ ข้อที่ ห้า คือลดต้นทุนการติดตั้งกล้อง อย่างที่เรียนว่าค่ากล้องอาจจะไม่เท่าไหร่ส่วนหนึ่ง ข้อสำคัญคือเรื่องค่าติดตั้ง ค่าเดินสาย ค่าเช่า fiber optic พวกนี้คือเป็นค่าใช้จ่ายที่มีนัยสำคัญ อันนี้ก็ต้องทำ พิจารณาเป็น roadmap ออกไปนะครับ ส่วนข้อที่ หก นี่สำคัญ คือตัว Command Center เนี่ย จะช่วย ซึ่งอย่างนี้อยู่ระหว่างเราได้ตัวผู้รับจ้างแล้ว ก็คงคิดว่าน่าจะ เริ่มเห็นผลในต้นปีข้างหน้านี้ ตัว Command Center เนี่ยจะเป็น Single Platform ที่ช่วยอ่านข้อมูลกล้องของทั้งหมดที่เรามีอยู่ได้ ปัญหาของกล้องของกทมวันนี้เรามีโปรแกรมที่ใช้อ่านในแต่ละโซนไม่เหมือนกัน เนื่องจากกระบวนการประมูลไม่พร้อมกันนะครับทำให้ซอฟต์แวร์เนี่ยมีความหลากหลาย ไม่สามารถอ่านกล้องข้ามข้ามโซนกันได้ นั้นการใช้ Command Center การใช้ Single Platform เนี่ยและเป็น Open Standard เนี่ยก็จะทำให้สามารถบูรณาการภาพกล้องทั้งหมดของกทมได้ รวมถึงภาพกล้องจากหน่วยงานอื่น ๆ ภายนอกกทมได้ ก็เป็นการใช้ วางระบบในการบริหารความปลอดภัยนะบริหารการจราจรกทมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
เชิญท่านพุทธิพัชร์สรุปครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมพุทธิพัชร์ ธันยาธรรมนนท์สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตยานนาวาครับ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านฝ่ายบริหารนะครับ ท่านรองผู้ว่าที่มีแนวทางในการพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ ยังไงผมก็คิดว่าก็ยังไม่ควรไปใช้ ระบบ บันทึกข้อมูลตัวกล้องยังเป็นระบบ เอส ดี card เป็น เอ็น วี อาร์ ไว้ตัวข้างหลังนะ เราถ้าเราสามารถผลักดันงบประมาณหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ให้มันดีขึ้น อัปเกรดให้มันดีขึ้น ก็ต้องฝากทางฝ่ายบริหาร ยกระดับให้มันดีขึ้นเพื่อความปลอดภัยนะครับ เรื่องของกล้อง เอ ไอ ที่วิ่งอยู่บนทางเท้าเทศกิจเนี่ยผมได้ใช้คณะกรรมการ อนุกรรมการดิจิทัลศาสตร์ดิจิทัลนะครับ เพื่อเอานโยบาย สามสิบสอง พัดของท่านผู้ว่าไปดูนะครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่ามันมี loss นะครับ คือการผิดพลาด ในการไม่สามารถตรวจจับทะเบียนรถได้ น่าจะเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติรถวิ่งมาประมาณ สามพัน คันนะครับ สามพัน คันนะเห็น แต่ที่ไม่เห็นน่ะอีกประมาณสัก สองพัน คันอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ถือว่ามันมันหายไปเยอะ บางทีกล้องมีฝั่งเดียว อาจจะต้องติดหน้าหลังนะฮะบางทีรถมอเตอร์ไซค์มันรู้ฮะมันก็จะเบี่ยงมอเตอร์เพราะข้างหน้ายังไงก็ไม่มีป้ายทะเบียน นะครับเขาก็จะจับไม่ได้นะครับ คืออยากจะให้ครอบคลุมอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ที่เราตั้งที่ผมเข้ามาศึกษาเรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันเกิดจากเขตยานนาวาของผมนะครับ อยู่ในใจกลางเมืองที่อยู่อาศัยหนาแน่น และกล้องวงจรปิดน้อยมาก นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่หลักๆ ตามถนนนราธิวาสราชนครินทร์อย่างยกตัวอย่างเส้นซอยอมรสัตว์พระรามสามเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย โจรก็เยอะนะครับ กล้องมีตัวเดียวเป็นต้น นะครับ การขโมยสายไฟ ก็เกิดเยอะมากในเขตยานนาวานะครับสำนักการโยธาเหนื่อยมากที่ต้องมาช่วยเปลี่ยนให้ตลอดแต่ก็ขอบคุณท่านรองผู้ว่าแล้วก็สำนักการโยธาที่ ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างดีนะครับ อยากจะให้ฝ่ายบริหารผลักดันให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายครับ อย่าเสียกระปิดกระปอยทุก ๆ ปีอย่างนี้เลยครับ ลงทุนทีเดียวให้จบครับ เจ็บนิดเดียวครับ แต่สำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ
เรื่องนี้จะมีผู้ใดเห็นเป็นอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีนะครับผมถือว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบกับญัตตินี้นะครับผมจะให้ทาง เลขาสภานะครับส่งให้ฝ่ายบริหารพิจารณาและดำเนินการต่อไปนะครับ